สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวัน เนื่องในวันครูที่ผ่านมา น้องกีต้าร์ได้แชร์โพสต์ของครูสลาคุณวุฒิครูผู้ให้ และสร้างลูกศิษย์ที่มีคุณภาพมากมาย สู่สายตา FC แฟนคลับ ได้ชื่นชมผลงานจากโพสต์ของครูสลาคุณวุฒิโดยมีใจความว่า 16 มกราคม รำลึก บูชา พระคุณครูด้วยดวงใจครับ ครูสลาก็คือ ครูผู้ให้ของศิลปินแกรมมี่ และหลาย ๆ ท่านนะครับ อย่างแท้จริง และต่อมาเรามาดูภาพคอนเสิร์ตล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรที่ผ่านมานะครับ และคอนเสิร์ตในครั้งนี้ น้องกีต้าร์โดนเซอร์ไพรส์จาก FC แฟนคลับ จากภาพจะเป็นการมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องกีต้าร์ก่อนที่จะโดนหอมแก้มเป็นหนึ่งฟอดนะครับ และเป็นภาพความน่ารักของ FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์นิภาพรที่แห่ไปชมคอนเสิร์ตตามไปให้กำลังใจกันถึงที่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
โอ้ให้ทิปด้วย 1,000 บาทนะคะ โอ้ยมีจุ๊บด้วย
และต่อมานะครับ FC แฟนคลับชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ห้ามพลาดเลยทีเดียว ในงานคอนเสิร์ตในวันที่ 19 มกราคม ในงานบุญคูณลานอำเภอ ลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆด้วยนะครับ และมาปิดท้ายกับข่าวดีล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรกับกระแสเพลงใหม่ล่าสุดลมสาที่วัดถ้ำผาแดน จากการอัปเดตในลูกทุ่งรักไทย 90 นะครับ ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม ปี 2567 ที่ผ่านมา ใน 10 อันดับเพลงดัง ลมสาที่วัดถ้ำผาแดน เพลงในแนวหมอลำเพลงแรกของน้องกีต้าร์ก็ยังคงติดชาร์ตในอันดับที่ 3 เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือความฮอต ความปังของน้องกีต้าร์ต้อนรับปี 2567 เลยทีเดียวนะครับ คือเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝาก FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ